สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจตระเวนชายแดนระบบ FM 105.0 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองดีไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยนำเรื่องเล่าข่าวดีมาฝากพี่ตอนน้องของเขาอีกเช่นเคย ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจป่าผู้ภักดี แบ่งเป็น5ช่วงน้ำกัน 1 ภาพเก่าเล่าความหลัง 2 เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่า 3 ตระเวนข่าวชาวตชด. 4 ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและช่วงที่ 5 เห็ดอยู่เห็ดกินนะครับ เข้าสู่ช่วงที่1จากทางรายการ ภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้จะพาไปดูต้นไม้ประจำประเทศไทยนะครับนั่นก็คือต้น ราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนหรือต้นลมแล้ง เป็นพืชเมืองของเอเชียใต้ ตั้งแต่ทางตอนใต้ปากีสถานลงไปนี่ก็มีต้นคูนนะครับอินเดียนี่ก็มีศรีลังกาพม่าไทยนอกจากนี้ดอกราชพฤกษ์ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยอีกด้วย ลักษณะของต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูง 10-20 เมตร ดอกนี้ก็ออกเป็นช่อยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร แต่ละดอกก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 2-7 เซนติเมตรมีกลีบดอกสีเหลืองขนาดเท่า ดอกเท่ากันนะครับ 5 กลีบ และก็จะมีผล 30-60 เซนติเมตรนะครับ ลูกยาวๆนั่นแหละ มีกลิ่นฉุนนะครับและก็มีเมล็ดที่มีพิษเป็นจำนวนมาก นั่นคือลักษณะของการออกดอกและก็ออกผล ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์นะครับซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติไทย เกี่ยวกับความเชื่อ ชื่อของราชพฤกษ์นั้นมีการเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นส่วนใหญ่จะเรียกราชพฤกษ์ว่าต้นคูนเนื่องจากว่าจำง่ายแต่ก็มักจะเขียนผิดเป็นคูณ2คูณ2จะเขียนตัวนี้มากกว่านะครับความเป็นจริงและคำว่าคูณนี้คอควายสระอูนอหนูนะครับทางภาคเหนือจะเรียกว่าต้นลมแรง ทางภาคใต้จะเรียกว่าราชพฤกษ์ ลักเกลือ หรือลักเคยส่วนชาวกะเหรี่ยง ในกาญจนบุรีจะเรียกว่ากุเพยะ ที่คิดว่าจะหามาปลูกนะครับดอกก็สีเหลืองชื่อก็เป็นมงคล การปลูกในช่วงแรกๆนะครับต้นราชพฤกษ์จะเจริญเติบโตช้า ในระยะประมาณ 1-3 ปีแรกนี่ช้านะครับ หลังจากนั้นต้นราชพฤกษ์ก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเปลือกจะเป็นสีน้ำตาลเรียบ มีรากแก้วยาวสีเหลืองและมีรากแขนงเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับต้นไม้อื่นๆนั่นแหละครับ เมื่อต้นราชพฤกษ์ 4-5 ปี ก็จะออกดอกและเมล็ด การเจริญเติบโตของเขาก็มีไปเรื่อยล่ะครับทีนี้ พูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับต้นราชพฤกษ์นะครับเป็นต้นไม้มงคลนิยมใช้ปลูกในพิธีสำคัญอย่างเช่นว่า พิธียกเสาไม้หลักเมือง ไม้ราชพฤกษ์ไม้ต้นคูณนะครับส่วนมากก็จะนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำคทาให้กับจอมพล และก็ยอดธงชัยเฉลิมพลของหน่วยทหาร ทำพิธีในการปลูกบ้านเรือนนะครับก็จะมี ต้นคูณใบคูณนี่แหละนะครับมาเป็นส่วนประกอบ คนไทยสมัยโบราณและก็ปัจจุบันนี้นะครับบอกว่าควรที่จะปลูกต้นราชพฤกษ์ ไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่อยู่อาศัย เพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณนั่นเอง ซึ่งความจริงคือทิศดังกล่าวนี้จะได้รับแสงแดดจัดตลอดในช่วงบ่ายจึงควรที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อลดความร้อนและทำให้ประหยัดพลังงานได้มาก เขาก็มีความเชื่อและก็มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาด้วยนะครับ คนไทยสมัยโบราณยังมีความเชื่อว่าบ้านใดที่ปลูกต้นคูณไว้ เกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยคนไทยส่วนใหญ่ยอมรับว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูงและยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอีกด้วย มาถึงช่วงที่2จากทางรายการเสียงชายแดนช่วง เสียงธรรมตำรวจป่าวันนี้ก็มีข้อคิดสะกิดใจเราคิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนำมาฝากนะครับให้ท่านได้คิดเพิ่มเติมค่ะ วันนี้บอกว่าไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นของเราทั้งนั้น แม้แต่ร่างกายเมื่อเวลาเราตายไปแล้วก็ต้องส่งคืน หากเราทำใจได้ยอมรับความเป็นไปของชีวิตได้ก็คงอยู่กับความจริงได้อย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ เราทุกคนนี้รับรู้แต่ ทำใจยอมรับไม่ได้เห็นไหมครับเวลาคนนั้นคนนี้เสียชีวิตไปเราก็ร้องไห้ สงสารคิดถึง หากต้องสูญเสียหากสิ่งที่เคยมีนั้น ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว เราจึงทุกข์เพราะการยึดติด ทุกข์จากสิ่งที่เคยมีมาวันนี้ไม่มีไม่เหมือนเก่าไม่เหมือนเดิม ที่ต้องนำมาคิดก็คือเรื่องของเตือนตนให้ได้ยามที่เราสูญเสียพลัดพราก ก็คือไม่มีอะไรเป็นของของเราอย่างแท้จริง มีพบก็ต้องมีจาก ย่อมมีเหินห่างและก็จากลากันไปทั้งนั้นแหละครับ ผู้คนก็เช่นเดียวกัน วันนี้พบได้อยู่ร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่ง ถึงเวลาก็หมดบุญ หมดเวร หมดเวรกรรมร่วมกันก็ต้องจากกันไป ตามทางใครทางมันนั่นแหละครับ จึงขอบอกวิธีที่จะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ให้นานที่สุดนั่นก็คือ ยามมีให้เรารักษา ยามจากก็ยอมรับให้ได้ คนที่อยากอยู่ก็เพราะเขาเต็มใจที่จะอยู่ คนที่ไม่อยากจะอยู่ก็เพราะเขาไม่อยากจะอยู่นั่นเอง อย่าเสียใจอะไรให้มาก มองให้เห็นความจริง เกิดดับพบเจอพลัดพรากสูญเสีย เป็นของธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอกันทั้งนั้น มาถึงเรื่องของการทำงานบ้างนะครับทีนี้ งานสำริดชีวิตรื่นรม มีคนทำงานจำนวนมากที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชื่อมีเสียงในวงสังคม ได้รับรางวัลการันตี ความรู้ความสามารถอย่างมากมาย แต่ครั้นกลับเข้าบ้าน กลับแทบไม่มีเวลาพอที่จะร่วมวงกินข้าวกับลูกเมียเลย หรือกับสามีเลย หรือบางทีมีความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานกับคนในครอบครัว ในบางรายยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้น เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็จริง แต่เขาต้องแลกด้วยสุขภาพที่เสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว เขามีเงินมีทองมหาศาลนะครับ แต่แทบไม่มีสังขารที่จะไปใช้เงินเลย เพราะมีโรคร้ายคุกคามมาอยู่เคียงข้างกายเขาเสียแล้ว สืบเนื่องจากการทำงานหนักจนเกินไป ลักษณะของการทำงานที่กล่าวมานี้ แสดงให้เห็นถึงภาระการสูญเสียสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตไปแล้ว จากการทุ่มเทอย่างหนัก และก็ทำมากเกินไป คำว่าทำมากเกินไปนะครับ ทำแต่พอดีก็จะมีความสุข อันนี้ทำมากเกินไป แต่หันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพคุณภาพชีวิตน้อยมาก ทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็คือ คนทำงานทุกคนต้องหมั่นเตือนตนเองไว้เสมอว่า การทำงานต้องประสานกับคุณภาพชีวิต หากทำได้ผลงานตามที่หมาย งานสำริดชีวิตรื่นรมอย่างแน่นอน หากทำไม่ได้ ผลที่หมายก็จะเป็นงานสำริดก็แค่ชีวิตขมขื่นจะตามมา ท่านก็เก็บเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันของคนเรา มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบไปทุกอย่างหรอกครับไม่มีเต็มร้อยหรอกมันต้องมีขาดบ้างมีเกินบ้างอย่าไปมุ่งงานจนมากเกินไปจนลืมสุขภาพของตนเอง งานแบบถวายชีวิตตายเป็นตายอะไรทำนองนี้และผลสุดท้ายตัวเองก็ตายจริงๆนะครับไม่มีโอกาสได้ใช้เงินเลยก็มี ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง เราคิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นเสียงธรรมตำรวจป่าครับผม มาถึงช่วงตระเวนข่าวชาวตชด.นะครับวันนี้พาไปเรียนรู้การป้องกันปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งนี้บทบาทหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนก็ยังคงเดิน ป้องกันปราบปรามร่วมกับปปส.อย่างหนักมือเลยทีเดียว นายนิยมเติมสุขเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติด บอกว่ามีการลักลอบผลิตยาไอซ์ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำมีปริมาณเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีการลักลอบลำเลียงออกจากแหล่งผลิตก็คือออกจากสามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็กระจายไปยังแหล่งแพร่ระบาดในที่ต่างๆของประเทศ และไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะนอกอนุภูมิภาคเพิ่มมากขึ้นครับทุกวันนี้ ทั้งนี้เกิดจากกระบวนการผลิตที่สามารถจัดสรรหาสารตั้งต้นได้ก็คือเคมีภัณฑ์นั่นแหละครับ ป้อนเข้าแหล่งผลิตได้อย่างต่อเนื่องทำให้มีการลักลอบลำเลียงยาไอซ์จากแหล่งผลิตสามเหลี่ยมทองคำผ่านไปยังประเทศสมาชิกในลุ่มแม่น้ำโขงเพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่3มีมากเพิ่มขึ้นทั้งความถี่และก็ปริมาณในการนำออก โดยเฉพาะในช่วงหลังที่มีการคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งตลอด 10 เดือน 6 ประเทศสมาชิกภายใต้แผนปฏิบัติการร่วมสามเหลี่ยมทองคำยึดยาไอซ์ได้มากกว่า 32.78 ตันนะครับพูดง่ายๆก็คือ 32 เกือบ 33 ตันพูดนะครับผม เจ้าหน้าที่ปปส.ยังได้บอกว่า ช่วงที่ผ่านมาพบการลักลอบลำเลียงยาไอซ์จากแหล่งผลิตในเขตสามเหลี่ยมทองคำ กระจายในประเทศกลุ่มลุ่มน้ำโขงเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะหลังการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 เห็นได้ชัดเจนครับจากสถิติการจับการยึดที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ ไม่เฉพาะประเทศไทยหรอกครับ จากการติดตามข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการสำนักงาน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทั่วประเทศสามารถจับยาไอซ์ได้มากกว่า 19 ตัน ในจำนวนดังกล่าวนะครับเป็นการจับได้ครั้งละประมาณ 100 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยรวมกัน 38 ครั้งนะ แต่มีปริมาณยาไอซ์รวมถึง 17 ตันครับ หรือร้อยละ 87.7 ของยาไอซ์ที่จับแล้วก็ยึดได้ทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามจากผลการขยายสืบสวนและก็ติดตามหาข่าว หลังจากการจับยึดแล้ว พบข้อมูลที่เชื่อได้ว่า มีไม่น้อยกว่า 28 ครั้งรวมไอซ์ 16 ตันนะครับที่มีการลักลอบลำเลียงมีจุดหมายปลายทางไปยังประเทศที่ 3 ครับ ทำให้สรุปได้ว่าไอซ์ส่วนใหญ่ที่จับยึดได้นั้นไม่ได้ถูกจำหน่ายในกรุงเทพหรือในประเทศไทย แต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องมีการเฝ้าระวัง อย่างใกล้ชิดเพราะเมื่อมีการลักลอบลำเลียงเข้ามามาก ก็ย่อมมีผล ย่อมมีส่วนที่ถูกแบ่งมากระจายในประเทศได้เช่นเดียวกัน หากมาดูนะครับมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมาทำให้ไอซ์ปริมาณมาก ถูกพักถูกเก็บไว้ไม่สามารถส่งออกไปยังประเทศที่ 3 ไม่สามารถส่งออกไปตลาดปลายทางได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเมื่อมีการผ่อนคลายมาตรการ กระบวนการค้ายาเสพติดจึงเร่งระบายนะครับจึงเร่งระบาย ไปเก็บไปพักไว้ แล้วก็กระจายไปทั่วทุกทิศผ่านประเทศลุ่มน้ำโขงเพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 เห็นได้จากช่วงผ่านมา ทุกประเทศจับยึดยาไอซ์ได้มากกว่าก็คือเมียนมานี่ก็ได้ กว่า 7 ตันประเทศลาวได้ 3 ตันขึ้นเวียดนามไป169 กิโลกรัมจีน581 กิโลกรัมและกัมพูชา506 กิโลกรัม อันนี้บอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกลำเลียงออกไปยังประเทศแถบเอเชียตะวันออก โอเชียเนีย สอดคล้องกับรายงานสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติก็บอกว่าสถานการณ์ปัญหายาไอซ์ในกลุ่มประเทศ มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น เหล่านี้ก็บ่งบอกได้นะครับว่าเราจะต้องมีการเฝ้าระวัง ดูแลกลุ่มเด็กและเยาวชน มีเรื่องของการรณรงค์การป้องกันการสร้างภูมิคุ้มกัน เรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดอย่าเข้าไปยุ่งอย่าให้เป็นเด็กเสพติดหน้าใหม่เข้าไป ต้องห้ามเขาบอกเขานะครับ แล้วเราจะหยุดวงจรยาเสพติดหยุดวงจรยานรกนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งเราไปตามติดกับพี่ๆตชด.นะครับวันนี้ไปทำการจับกุม ยาบ้านะครับบอกว่าโอ้โหมายังไงนี่ครับ13กระสอบนะครับตชด.ชายโขงริมนครพนมตรวจยึดยาบ้าใส่กระสอบนำลงเรือข้ามแม่น้ำโขงจากประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มคนร้ายไหวตัวทันทิ้งของกลางมีสัญลักษณ์999ไว้13กระสอบ จำนวนเม็ดมากกว่า 4.5 ล้านเม็ด คาดถูกกดดันชายแดนภาคเหนือเลยทะลักมาทางภาคอีสานนะครับ ไปที่ไหนมาที่ไหนก็เจ้าหน้าที่เขาตาเป็นสับปะรดอยู่แล้วนะครับ วันนี้ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน237อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม นายสุวิทย์จันหวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวรายุทธสุขวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพันตำรวจเอกสิปนันท์ สอนคุณแก้วผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 จังหวัดสกลนคร พลตำรวจตรีธนโชติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจตุรงค์มหิทธิโชติ ผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนครพนมพันตำรวจโทอภิสิทธิ์รอดน้อยผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่237ท่าอุเทนนะครับแล้วก็มีหน่วยเรือนรข.มีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปฏิบัติการงานปกครองระดับจังหวัด และก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรนครพนม แถลงข่าวร่วมกันในการจับยาบ้ารถใหญ่ครั้งนี้ มากกว่า 4,500,000 เม็ดมูลค่าเงินก็ไม่ต่ำกว่า 450 ล้านบาทครับท่าน ในห่อยาบ้านะครับมีตราสัญลักษณ์ภาษาจีน5ดาวสีแดงและยังมีสัญลักษณ์เลข9 3ตัวสีน้ำเงินและสีแดงจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นยาบ้ามาจากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือหลังเจ้าหน้าที่มีการตรวจเข้มที่นั่น มีการปิดด่านชายแดนช่วงโควิดระบาดจึงพยายามลักลอบนำเข้าพื้นที่ชายแดนภาคอีสานแทน และมีการจับกุมรถใหญ่ได้บ่อยครั้ง ส่วนราคาซื้อขายก็จะมีราคาไม่ต่ำกว่าเม็ดละ 20 บาทไปจนถึง100 บาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ได้มีการตรวจสอบทางเคมียืนยันมีสารเสพติด 100% เช่นเดียวกัน นายสุวิทย์จันหวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็บอกว่าในช่วงนี้พื้นที่ชายแดนจังหวัดนครพนมพบว่ามีการลักลอบขนส่งยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องจึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วนในจังหวัดวางมาตรการในการสกัดกั้นปราบปรามทำให้มีการจับกุมได้บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามจะต้องมีการเข้มงวดมากขึ้น สำคัญจะต้องสร้างความร่วมมือกับภาคประชาชนในพื้นที่ชายแดน ให้การแจ้งเบาะแสแจ้งข่าวเข้ามาโดยในการจับกุมในแต่ละครั้งที่ผ่านมาถือว่าได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดี ทั้งนี้จะต้องวางมาตรการทุกรูปแบบไม่ให้มีการทะลักเข้ามาเพิ่มรวมถึงการสืบสวนในเชิงลึกขยายผลสู่เครือข่ายในพื้นที่ทั้งผู้เสพผู้ค้ารายย่อยและรายสำคัญเพื่อตัดวงจรการค้ายานรกให้หมดจากประเทศไทยนะขอรับ ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยบ้านเรานะครับในช่วงนี้ก็ปิดเรียนปิดเทอมนะครับ นี่ก็เด็กศรีสะเกษ6คนลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลย แล้วก็เจอน้ำพัดวน ลมแรงนะครับ จมน้ำหายไปชาวบ้านช่วยขึ้นมาได้4คนหายอีก2คนต่อมาพบร่างจมน้ำเสียชีวิตแล้ว1รายส่วนอีก1รายอยู่ในระหว่างการค้นหา ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาบอกว่าที่ท่าน้ำหลังบ้านร่องอโศกตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไป ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำไหลเชี่ยวแรงพบชาวบ้านที่เลี้ยงวัวอยู่บริเวณนั้นช่วยเด็กขึ้นมาได้4คน จมหายไป2คนจึงได้แจ้งให้พันตำรวจโทสมเกียรติสุภสรสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยมาที่เกิดเหตุ ประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์และนักประดาน้ำในจังหวัดศรีสะเกษมาช่วยกันค้นหา การหายไปนะครับก็มีเด็กตั้งแต่ป.3 ป.4 นี่แหละครับรวมแล้วก็6คน ก็พากันมาเล่นน้ำที่บริเวณที่เกิดเหตุ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำไหลแรงโอ้ยน้ำไหลแห้งไก่พักกันมาเล่นให้อย่างน้อลูกเอ้ย ทำให้เพื่อนๆสำลักน้ำพยายามว่ายเข้าฝั่งแต่เนื่องจากน้ำมันไหลแรงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ น้ำพัดหายไป อ่ะบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ใคร อีกหลายคนและก็ลูกหลานนะครับได้ระมัดระวังพ่อแม่ผู้ปกครองกำชับนะครับเดี๋ยวจะเป็นดังข่าวที่เรากล่าวไปก็ได้นะครับ มาถึงเรื่องของการปลูกข้าวโพดนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปลูกข้าวโพดแล้วก็ตัดไปขายเขาก็จะสับ ไปบดหมักเลี้ยงวัวตอนนี้หน้าแล้งเข้ามาแล้วครับก็ขายดีขายดีนะเราก็เตรียมเลยครับ เข้าป่าหน้าแล้วก็อ้าวปลูกข้าวโพดแล้วครับบ้านนี้ก็ได้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลิตเพื่อเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะนะครับบ่ได้กินฟักกินเม็ดกินในละ ปลูกขายเขียวๆนี่แหละครับเป็นพืชที่มีอายุสั้นใช้น้ำน้อย หลังการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วชาวเกษตรกรทั้งหลาย ก็จะได้รวมกลุ่มกันหรือฉายเดี่ยวก็ได้นะครับทำแปลงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อตัดต้นสดไปขายนะครับช่วงอายุก็จะอยู่ประมาณ 80-90 วัน พูดง่ายๆว่า3เดือนก็ได้ตัดขายแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ฝักข้าวโพดอยู่ในระยะน้ำนม 50% เหมาะที่จะตัดมาสับบดใส่ถุงหรือถังเพื่อหมักให้ได้ระยะที่เหมาะสมก็นำไปให้วัวกินนะครับเขาก็จะได้รับโปรตีนวิตามินเกลือแร่ แล้วก็ส่งผลให้วัวนี่ครับเจริญเติบโตสมบูรณ์ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูแล้งนี้ จะเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตและก็ยกระดับรายได้เพื่อก้าวเข้าสู่วิถีอาชีพเกษตรกรที่มั่นคงอีกต่อไป ไปสอบถามคุณลัดดาวงศ์ภักดี เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตัดสดไปขายนี่ก็เล่าให้ฟังว่าปกติก็ทำนาเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวได้ก็จะจัดสรรพื้นที่ประมาณสัก7ไร่ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย และก็เลี้ยงวัวไว้อีก9ตัวเลี้ยงควายไว้อีก7ตัว อันนี้ด้วยการปล่อยให้ไปกินหญ้าในทุ่งนาหรือกินฟางข้าวแห้งวัวก็เจริญเติบโตได้ดีในระยะหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ครับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อขายเป็นข้าวโพดฝักแก่ แล้วก็มานำไปตากแห้งนะครับส่งโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูป แต่ระยะหลังเนี่ย ข้าวโพดฝักแก่ส่งโรงงานนะครับต้องใช้เวลา120วันนะฮะ4เดือนขึ้นไป นะครับต้นทุนมันก็สูง ถ้ามาปลูกข้าวโพดสดนี่นะครับตัดภายใน90วันเนี่ย มันก็จะได้ง่ายขึ้น ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้อำนวยการศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะออกมาตรวจเยี่ยมในการเลี้ยงสัตว์พื้นเมือง ที่อำเภอห้วยทับทันนะครับก็ได้แนะนำให้เกษตรกรกลุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยครับปลูกข้าวโพดเสียไปพากันไปหาปลูกข้าวโพด บ่มีทีมีทางกะอ้าวตุ่มโฮมกัน ยืมทางไฮหน้าครับปลูกข้าวโพดน้ำกันเด้อแล้วก็ตัดบดสับเอามาเลี้ยงโคนะครับ นี่ฮะทำให้ได้รับโปรตีนวิตามินเกลือแร่วัวก็จะเจริญเติบโตได้ดีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อตัดสด จะเก็บเกี่ยวไวนะครับ จะเก็บเกี่ยวไว แค่90วันก็เก็บละทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง และก็เพิ่มรายได้ครัวเรือนเมื่อพิจารณาแล้ว รวมกับเกษตรกรในชุมชนก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นทางเลือกใหม่กัน แทบทุกคนเลยทีเดียวนะครับ มาดูวิธีการครับทีนี้เตรียมแปลงก่อนเตรียมแปลงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเอารถไถเขาเนี่ยครับ ไถเตรียมดินยกร่องแปลงปลูกกว้างประมาณ120เซนติเมตรเมตรกว่าๆ ความยาวแปลงตามพื้นที่เลยครับยาวไปเลยยาวไปเลย จัดร่องระหว่างแปลงปลูกเนี่ยกว้างประมาณ60ระหว่างแปลงนี้กว้างประมาณ60เซน เพื่อจะปล่อยน้ำเข้าไปครับเรียบร้อยก็หยอดเมล็ดข้าวโพด หลุมละ 1-3 เม็ดอย่าไปใส่หลายครับผม ปลูกเป็น2แถวครับในแต่ละคูในแต่ละแปลงเนี่ย ห่างจากขอบแปลงด้านนอก ไปด้านละ15เซน ระหว่างต้น ตามแนวขอบแปลงก็ห่างกันอีก15เซนนะครับคือแปลงนี่ หลังคูนี่ก็ประมาณ120เซนอยู่แล้ว แต่ระหว่างขอบแปลงนะครับเราก็ขยับเข้ามาสัก15เซนก็หยอดไปตามนั้นครับผม2แถวนะครับ2แถว ได้พันธุ์มาจากไหนครับทีนี้ก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับที่ร้านจำหน่ายวัสดุการเกษตรหรือสหกรณ์ในตลาดโดยทั่วไปก็มี เป็นเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองคุณภาพปลอดภัยราคา 140-150 บาทต่อกิโลกรัมโอ้โหแพงเหมือนกันเนาะ จากปลูกเรียบร้อยนะครับต้นข้าวโพดตั้งตัวแล้วก็จะใส่ปุ๋ยตรงสูตรตามค่าวิเคราะห์ดินนะฮะใส่ตามอัตราส่วนตามระยะเวลานะครับ แล้วก็การให้น้ำครับทีนี้ก็รอวันเก็บเกี่ยวอ่ะ หมดเวลาแล้วครับรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์เจริญชัยรายการเสียงชายแดนต้องจากราโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ